หน้ายางก็บ่แข็งครับพันเนี่ยครับสองห้าหนึ่งนะครับเนาะ มือเดียวกรีดได้อยู่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ มันเป็นโชว์แล้วพี่น้องก็ หาเรื่องเทียมมันสูงพี่น้องที่กรีดไปแล้วนะครับก็ไหลพอสมควรพี่น้องครับ สวัสดีครับวิถีชาวบ้านอีสานพะม่วนครับมื้อนี้บ่าวบอมกะสิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาเที่ยวดงเที่ยวไร่พี่น้องเที่ยวสวนยางมื้อนี้นะครับเนาะก็พักหาอยากหากินสักก่อนสักพักหนึงนะครับก็บ่าวบอมสิมากรีดยางมื้อนี้นะครับก็สิเป็นงานประจำของบ่าวบอมนะครับเนาะก็กรีดประจำอยู่เรื่อยนะครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ มามื้อนี้ก็อุปกรณ์ของเฮานะครับเนาะ น้อง ครับคมๆเลยพี่น้องนะครับเนาะ เอามาเบิ่งว่าบ่าวบอมสิกรีดออกบ่เนาะพี่น้องเนาะว่ากรีดเป็นประจำนะครับเนาะก็ บ่ได้มีโอกาสถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้าเทียมมื้อนี้บ่าวก็สิมาลองถ่ายเบิ่งก็บ่รู้ว่าพี่น้องสิมักบ่นะครับเนาะเอาครับก่อนสิไปก็ เบิ่งก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะเอาก่อนสิไปพี่น้องขออนุญาตนะครับเนาะ กินบักไฟเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยกำลังสุกนะครับเนาะ บักไฟก็ดกๆพี่น้องครับกำลังสุกนะครับ เป็นบักไฟหวานนะครับเนาะ อันเนาะครับเนาะนี่ก็ บ่าวบอมก็เศร้าเว้าบ่ได้อีหลีครับเออมันสักพักมันก็มาเว้าก็กลับมาเว้าคือเก่านะครับเนาะเนี่ย น้องครับ เนี่ยนะครับเนาะเอาซิมเบิ่งกันพี่น้องไปเลย อือหือคนละเรื่องเลยพี่น้องอ่ะ ก็ติดตามมาชมไปนำกันนะครับบ่าวบอมบ่าวบอมสิ กรีดไหลบ่นะครับเนาะไป ครับวันนี้ก็มาเริ่มต้นที่ต้นแรกนะครับเนาะก็มาเบิ่งมีดซะก่อนนะครับเนาะว่าคมบ่นะครับนะอันนี้จาก ฝีมือเพิ่นนะครับได้ไปกรีดยางอยู่ใต้ประมาณสิบกว่าปีพี่น้องเกือบยี่สิบปีนะครับเนาะเขาคอร์สเฉพาะรับมีดเลยโดยเฉพาะ เพิ่นก็ได้เขาอยู่ประมาณจัก สองอาทิตย์นะครับเนาะก็สุดยอดนะครับผมก็ ยอมรับเพิ่นอยู่นะครับนะโอเคครับแต่บ่าวบอมสิกรีดมันไหลบ่ก็ค่อยมาเบิ่งนำกันนะครับบัดนี้ อ่ะเอาต้นแรกกันพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็บ่แม่นนามันปานใดนะครับเพราะว่ามันหัวกะ ใบมันกำลังหล่นใหม่นะครับ ก็มันหัวกะเขียวบากแล้วว่าก็เป็นหมากแล้วครับช่วงนี้ ผมก็ ไหลก็พอได้อยู่ครับก็ กิโลละสิบสามบาทห้าสิบตังค์พี่น้องช่วงนี้ครับ ก็ ตีไปก็เก้าโลร้อยนะพี่น้องเนาะเอาเอาง่ายๆนะครับ ก็ยังดีครับ ดีกว่าเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วนะครับเราไม่ได้ไปลักไปยังของผู้ใดครับกวดกิโลละบาทเออหากิโลบาทนี่สิเพิ่นก็ยังเก็บขายดอกเนาะครับเนาะ ว่าเขาส่วนมีครับก็เฮ็ดได้เรียกร้องหยังก็บ่ได้ครับ เอาไปเบิ่งต้นต่อไปแล้วครับอันนี้ ครับต้นต่อไปนะครับเนาะเรามาเบิ่งมันสิไหลบ่ บางคนเพิ่นก็กระดกศอกขึ้นนะครับเนาะแต่ว่าบ่บ่ถนัดนะครับ อย่างบ่ทันได้แห้งนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนาพี่น้องให้เขามากรีดกับมากรีดแบ่งครับมันก็ ว่ามันเอามีดบากเอาพี่น้องมันเฮ็ด ว่ามันยางเขานะครับเนาะเขาเฮ็ดอันใดก็ได้ ครับพอดีคนมีฝีมือมากรีดเนี่ยเพิ่นก็โอเคอยู่ครับหน้ายางเนาะ กำลังไหลอยู่ก็ถือว่าไหลอยู่นะโอเคอยู่ครับตรงนี้ก็ หมากมันเกี่ยวกับหมากยางบ่ก็ บ่แน่ใจนะครับเนาะว่ามันไปเลี้ยงหมากบ่ตรงนี้นะครับ ว่าบ่กับหัวก็ได้มาเฮ็ดปีกว่านะครับก็ผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำกันก็ได้นะครับถือว่าบ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ นี่ก็อยู่ประมาณจาก ห้ามีดพี่น้องมันก็นี่นะครับน่าได้ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวให้ฝนตกแรงๆครับแล้วก็ไปหว่านปุ๋ยจักสองสามสอบนะครับเนาะป่ายางนี่พี่น้องไม่ได้ตัดนะครับเนาะ <laughs> ประมาณปีนึงแล้วครับไม่ได้ตัดยางให้นะครับแต่ไม่ได้ตัดยางให้ยางครับ นะครับอันนี้ ลอกออกนะครับเพื่อมันจะไหลไหลสะดวกพี่น้องลอกอันเก่ามันออกกระทิมไว้ในโปรนะครับ ดี ต้นไหลดีก็ไหลดีนะครับนะ หางเทียไหลน้ำมีดพี่น้องชักมีดดึงมีดน้ำมาท่านเลยนะครับ ก็สุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งจากประมาณจากสิบยี่สิบต้นนะครับเนาะเพราะเป็นวิธีก็ บ่ผมก็บ่ได้ เลาะอย่างเดียวนะครับเนาะก็มี มีงานประจำอยู่คือคือกรีดยางนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ยางก็ได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับเนาะ สิบปีนิดๆครับ เพราะว่าสวนยางนี่บ่าวบอมนี่ก็ปลูกได้สี่ปีกรีดเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นดินดงครับ ตรงนี้ เป็นดินดินงามก็ว่าได้ครับก็ใส่เวลาประมาณสี่ปีนี่คือได้กรีดเลยครับ ครับ ก็พอได้อยู่นะครับนะบ่แต่ก่อนหัดกรีดได้ไหมก็ พี่ละพี่น้องนะว่ามันพี่ละทั้งคนเนาะ อันนี้ก็พอได้แล้วครับ เป็น โคตรเหรียญบาทแล้วพี่น้อง กรีดง่ายไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ หาเรื่องเทียบบ่แม่นพี่น้องเอ้ยสามารถต่ำดินดังโป๊กพี่น้องเอ้ยเดือยนี่ฮักเนาะครับเนาะ ก็เป็นลำบากกันไปแต่งดินแต่งเดือยกันใหม่คือเก่าครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ สี่โมงห้าโมงแลงนะครับเนาะอย่างอยู่ป่านี่ก็จะไหลอยู่ประมาณช่วงนี้ครับผม ต้นนี้ก็หนาต่ำไปจักหน่อยนะครับจำเป็นต้องนั่งพี่น้องยืนกับกรีดไว้เลยนะครับเนาะ หยอกหยอกพี่น้องอย่าซีเรียสนะครับนะ ต้นนี้ก็ถือว่าไหลดีนะพี่น้อง โอเคอยู่ครับใบ คันมันช่วงมันออกก็ดีนี่พี่น้องเอ้ย กระทุกมีดน้ำมาท่านไหลอาบมีดมาพี่ละพี่น้องอย่างสุดยอดเลยครับ อันนี้ลิ้นยาวกับบ่มีครับเดี๋ยวต่อใบไม้เอานะครับเนาะ แล้วก็ความเร็ว นะครับก็ถือว่าโอเคครับไหลสี่จากสามชั่วโมงนะพี่น้องเนาะเทียเดียวตายพี่น้องนาตายเลยนะครับ <laughs> เอาเบื้องต้นต่อไปนะครับอันนี้ ต้นนี้ก็ถือว่าไหลดีอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะต้องได้ใส่ไม้ค้ำไว้พี่น้อง คันว่าใส่ไม้ก็ เดี๋ยวมันก็สิควมก็สิเสียดายนะครับเนาะคันมันหล่นโป๊ะคันละครับ <laughs> ปานยางไหลดีแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หานังเทียเพิ่นก็บ่ได้กินปุ๋ยนะครับก็อยากสิอยากอู้กันแน่แล้วครับบัดนี้ อ้าว นี่ก็ เดี๋ยวมันออกหลายนะพี่น้องเนาะบ้าผมก็จะเปลี่ยนปูกันครับ ปูไม่ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยพี่น้องว่าสั้นก็ตามจริงก็สิพลิกเอานะครับแต่มันเหม็นพี่น้อง ปูไงใส่ไว้ปูละโลนะพี่น้องเนาะเต็มปูนี่ก็หนึ่งกิโลพี่น้องสิบกว่าบาทครับ นี่ก็ได้ค่ำแล้วพี่น้องนะครับแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยครับขยับลิ้นลิ้นมันใหม่ก่อนนะครับเนาะ เพื่อให้ กรีดมาแล้วมาตึกเอาแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดเป็นการไปฝนมีดไหมพี่น้อง ครับยับลิ้นนะครับ เมื่อเดียวกรีดได้อยู่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ มันเป็นโชว์แล้วพี่น้องก็ หาเรื่องเทียมมันสูงพี่น้องก็ ต้องได้ใส่มือเดียวนะครับเนาะ ครับผม ว่ามันสู้เด้อพี่น้องมือเดียวนะครับเนาะ ผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำกันได้นะครับเนาะเฮ็ดจังใดอย่างไรดีนะครับเนาะ สี่มีดหามีดขายนะครับเนาะระหว่างแปดร้อยเก้าร้อยต้นนี่ก็ ขายได้เงินเทละงวดละหมื่นละหมื่นจังซี่นะครับ เพิ่งสิบ่มีแล้วนะครับเนาะ อ่ะเว้าเล่นๆหัวๆกันครับอย่าเครียดพี่น้องบรรยากาศช่วงนี้เฮาโรคระบาดนะครับเนาะ ก็ หาเอาเรื่องแต่ความสุขเข้าสมองเฮาไว้ครับ อย่าไปเครียดมันอย่างมากมายนะครับเนาะบรรยากาศเย็นพี่น้องนี่นะครับอีกสักมื้อนะครับเนาะบ่าวบอมกับสิพาพี่พาน้องนะครับมาอยู่ไฮ่นะครับเนาะก็ สิบ่มีไฟฟ้าครับผมก็สิใช้ชีวิตอยู่แบบ ชาวบ้านเฮาเนี่ยครับเป็นวิถีของชาวบ้านเฮานะครับหาอยากหากินในช่วงหน้าฝนนะครับก็สิมีให้หาหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นปูกุ้ง หอยเป็นปลานะครับมีทุกอย่างครับผมแต่สัตว์อื่นเฮาก็ บ่ล่านะครับเนาะก็สิมีแน่ก็จะบ่เฮ็ดให้เห็นก็คือเฮาก็เลี้ยงชีพเฮานะครับอันใดที่ผิดพรบผิดหยังเพิ่นบ่าวบอมก็จะบ่เฮ็ดนะครับเนาะก็สินำสื่อสารเป็นวิถีของชาวบ้านแบบโดยตรงนะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง เซ็ตมีดกันพี่น้องเอาเนาะต้องเซ็ต อันเดียวครับบ่าวบอมก็เว้าดูแน่นะครับเนาะอย่าว่าเพราะมันผีจ่อปากมันมาบอกว่าก็สิว่านะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวฝีมือก็อาจจะบ่เทียบเท่าเซียนเพิ่นปานใดนะครับแต่ก็พอกรีดได้พี่น้อง ก็ได้ฝึกหัดก็สิกรีดได้ มันก็มีแน่นะครับเขาแก่นเฮาก็บ่แม่น ฝีมือปานใดนะครับก็บ่ได้ระดับเทพปานใด ครับผมอย่าไหลตัวนี้ก็ถือว่าไหลดีครับ ช่วงนี้ยามมื้อแลงครับกรีดใส่ยามมื้อแลงครับประมาณสี่โมงห้าโมงนะครับเนาะ ไปเบิ่งต้นพุ่นกันเลยครับวันนี้ ครับต้นนี้ก็ถือว่าได้นะครับเนาะเป็นโปที่สามแล้วครับ ต้นนี้ครับผมข้างล่างเป็นสองโปครับ นี่ก็ถือว่าไหลดีพี่น้องต้นใหญ่นะครับยางประมาณ สิบเอ็ดสิบสองปีบ่ครับเนี่ย ครับผมประมาณ ประมาณนี้ครับ นี่นะกวางไงนะพี่น้องเนาะอันนี้ให้เขากรีดพี่น้องเขาซ้ำเขาเอามีดบากให้พี่น้องเฮ็ดทุกทีตัวแดนดีๆนะครับเนาะ นี่นะครับให้เพิ่นมากรีดให้นี่ก็นี่คือว่าเพิ่นกรีดยางเป็นครับ อันสุดหนาค้นก้อนเนี่ยบ่ได้เลี้ยงเลยพี่น้อง หน้ายางก็บ่แข็งครับพันเนี่ยครับสองห้าหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งนะครับเนาะการไหลของมัน สมกับได้สามโปพี่น้องครับ นะครับเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วผมเนาะสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้องเอ้ย อ่าสมก็ได้สามโปพี่น้องเพิ่ง เพิ่นไหลก็ได้นะคันไหลบ่ดีเนี่ยฮะก็ อย่างแล้วนะเออนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นยางอีกต้นหนึ่งนะครับนะถือว่าต้นใหญ่ก็มีหลายต้นอยู่ในสวนบ่าวบอมนะครับแต่ก็สิ ให้เบิ้งนะครับต้นนี้เนาะครับว่ามันเป็นหยัง คือนามันตายพี่น้องนะครับเนาะ ใหญ่มาเปิดนาฝั่งนี้ก็บ่ไหลพี่น้องคือต้นใหญ่ มานี่ก็บ่ไหลพี่น้องมานี่ก็บ่ไหลทางใต้ก็บ่ไหลครับเมื่อกี้นี่ก็บ่ไหลเนาะครับเนาะคือนามันตายไปเลยนะครับพันยางสองห้าหนึ่งพี่น้องบ่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังนะครับเพราะว่า ขันมันต้นมันใหญ่แล้วขันตายแล้วคือบ่ออกเลยครับประมาณ เทิงๆก็จะมีประมาณอยู่ สี่ห้าต้นพี่น้องคือใส่บ่ได้เลยนะครับเอาว่าผมจะมาลองกรีดให้เบิ่งนะครับว่ามันมันเป็นหยังคือบ่ไหลนะครับมันจะเป็นยางเหลืองเลยนะครับเนาะคือเปิดบากไว้ซื่อนะพี่น้อง เอาเลิกๆ อ่า คือมันจะบ่ไหลพี่น้องมันจะเป็นยางเหลืองเลยต่อไปนะครับเนาะ ครับผม อันนี้ได้พักไว้เลยครับก็คือบ่ได้กรีดเลยครับต้นนี้นะครับเสียดายพี่น้องอย่างเดียว ตัดเห็ดฟืนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ นี่ก็หลังที่กรีดไปแล้วนะครับก็ไหลพอสมควรพี่น้องครับ เรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ก็อีกเป็นอีกต้นหนึ่งครับ ก็บ่รู้ว่าพี่น้องสิมักบ่นะครับนะสิมีผู้เบิ่งให้บ่าวบอมบ่นะครับนะ หรือว่ามักตั้งแต่หาอยากหากินอย่างเดียว ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะของสวนยางนะครับของบ่าวบอม แต่ตอนนี้ หลวงแม่นะครับหลวงแม่หมอเพิ่นกำลังเอารถมาขุดสระครับ แสดงว่าบ่เจริญนะพี่น้องก็ข้างในนี่บ่มีไฟฟ้าก็จริงอยู่แต่ก็ มีวัดตั้งสองหม่องพุ่นนะครับเนาะ เพิ่นได้เอารถมาขุดสระเพราะว่ามันแห้งแล้งหลายน้ำบ่มีใช้ครับ มีวัดสองหม่องพี่น้องอยู่ให้ครับเนาะ ตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับ มื้อนี้ก็พักหาอยากหากินนะครับ มา กรีดยางนะครับมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณป่ายางนะครับ ป่ายางอีหลีพี่น้องครับบ่ได้ตัดหญ้ามาปีนึงแล้ว ประมาณแปดเก้าร้อยต้นครับ ปีนภูมาละเมียเอ้ยพี่น้องบาดเลย มีแต่ป่าแต่เขานะครับข้างในนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับกับผมแนะนำให้เขามาช่วงหน้าฝนพี่น้อง ยางก็บ่ค่อยไหลดีมันได้นะครับเนาะ ราคาก็ถือครับครับ กำลังเคลียร์ทางอยู่พี่น้องคือมันทางมันแคบนะครับเนาะเขาบ่ได้นะครับมันเป็นแมคโครใหญ่ครับ สองร้อยสิบพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะก็เพียงอยากจะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่างานประจำบ่าวบอมก็คือกรีดยางนี่เนาะครับเนาะก็บ่ได้ไปเลาะหาเก็บผักเก็บหญ้าอย่างเดียวเนาะพี่น้องก็มีงานประจำอยู่ครับก็ได้เข้ามากรีดยางนี่นะครับเนาะก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเที่ยครับกับมื้อนี้ก็ได้ โอกาสได้ถือโอกาสนะครับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่รู้ว่าจะมักกันหรือเปล่านะครับ บ่าวบอมก็ ลองถ่ายให้เบิ่งครับว่าสิมีผู้เบิ่งบ่นะครับก็คลิปนี้นั่นบ่มีหยังหลายถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ